สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 6 กัน ข้อที่ 6 โจทย์ถามว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ช้อยมีดังนี้มีสัญชาติไทยแต่บุคคลผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติต้องได้รับสัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีขอไข่มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 1 มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง คอควายมีชื่ออยู่ ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 90 วันนับถึงวันเลือกตั้ง งองูมีสัญชาติไทยโดยการเกิดจอจานข้อขอไข่และข้ององูข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อที่กล่าวไม่ถูกต้อง ตอบข้อจอจานนั่นเองข้อขอไข่และข้ององูซึ่งขอไข่ บอกกล่าวว่า มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ ในวันที่ 1 มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง และข้ององูมีสัญชาติไทยโดยการเกิด ซึ่งสองข้อนี้กล่าวไม่ถูกต้องนั่นเอง อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พ.ศ. 2564 ในมาตรา 95 บัญญัติว่าบุคคลผู้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง วงเล็บ 1 มีสัญชาติไทย แต่บุคคลผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติต้องได้รับสัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี วงเล็บ 2 มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง วงเล็บ 3 มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่า 90 วันนับถึงวันเลือกตั้ง วรรค 2 ผู้มีสิทธิเลือกตั้งซึ่งอยู่นอกเขตเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง เป็นเวลาน้อยกว่า 90 วันนับถึงวันเลือกตั้งหรือมีถิ่นที่อยู่นอกราชอาณาจักรจะขอลงทะเบียนเพื่อออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งณสถานที่และ ตามวัน เวลาวิธีการและเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ วรรคท้ายผู้มีสิทธิเลือกตั้งซึ่ง ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยมิ ได้แจ้งเหตุอันสมควรตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอาจถูกจำกัดสิทธิบางประการตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับ ดังนั้นข้อที่ 6 ข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่กับข้ององูนั่นเองท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์และช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์และช่องทาง TikTok ก็ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ภาษาอังกฤษ @ประพันธ์2523 @prapun2523 ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปติดตาม ใน 3 ช่องทางได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่ 6 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ